หนูอะเริ่มเรียน Math TCAS นะคะ ประมาณช่วงเออเดือนมีนาค่ะ
สวัสดีครับอ่าพี่แท็ป Alevel นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะรวบรวมเนาะประสบการณ์ของน้องเด็ก หกสี่ แน่นอนว่าเขาผ่านมาแล้ว และสำคัญคือเขาเจอแนวข้อสอบปีล่าสุดที่เป็นแนวสสวทอีกฉะนั้นแน่นอนว่าเขารับมือกับมันยังไง พี่เขาแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อซิ่วค่ะ นิรดา ลาภประเสริฐค่ะ
อ่าโอเค น้องซิ่วเนาะแต่ไม่ซิ่วนะครับซิ่วนี่เป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นอยากจะรู้ก่อนว่าน้องซิ่วเนี่ยคะแนนที่เราสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแต่ละแต่ละตัวคร่าวๆกันก็ได้ค่ะ
อ่า PAT หนึ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบค่ะแล้วก็
PAT หนึ่งสองเจ็ดสิบอ่ะ
เก้าวิชาสามัญได้ร้อยเต็มค่ะ
เลขสามร้อยเต็ม แล้ววิชาอื่นนะคะ
อ่าเคมีได้เก้าหก
โอ้
ชีวะได้เก้าหกค่ะ
อือหือ
ฟิสิกส์ได้เก้าสี่
โอ้โห นี่คะแนนเต็มหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะ ขึ้นด้วยเลขเก้าหมดเลย ขอถามอีกตัวหนึ่งความถนัดแพทย์นะคะ
รวมได้ยี่สิบสองจุดเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องถามเลยว่าติดแน่นอนนะครับ เอออยากจะเลือกคณะอะไรคะ
อ่าแพทย์จุฬาค่ะ
โอเค ก็ก่อนอื่นแสดงความยินดีกับน้องซิ่วเลยนะครับนะก็ได้เป็นหมอจุฬานะครับนะเป็นกำลังของประเทศแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะให้เราน้องซิ่วลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า สิ่งที่เราได้เตรียมตัวเอาเตรียมตัวกันแล้วกันเนาะว่าการเตรียมตัวสอบวิชาเลขเนี่ยเราเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะหลายคนอยากจะรู้จังเลยว่าเอ้ยการเตรียมตัวที่ถูกต้องจริงๆไม่ได้บอกต้องเตรียมตัวเหมือนเราก็ได้เนาะแต่อย่างน้อยสุดเหมือนเราเป็น
ค่ะ
lesson learn คนหนึ่งและเผื่อบางคนจะเอาไปใช้เนาะอ่ะขอน้องซิ่วลองแนะนำให้หน่อยครับ
เออก็หนูอะเริ่มเรียน Math TCAS นะคะประมาณช่วงเออเดือนมีนาค่ะแล้วก็จบประมาณเดือนมิถุนาอะไรประมาณนี้ค่ะก็ระหว่างเรียนนะก็คือทำการบ้านที่พี่แท็บให้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไอ้เล่มท้ายบทอะก็คือไม่ได้ทำหมดเหมือนกันแต่ว่าก็คือพยายามทำทำแล้วก็พยายามแบบว่าเข้าใจในแต่ละบทแบบมองเห็นภาพอะไรเงี้ยหนูว่าการมองเห็นภาพในแต่ละบทก็คือสำคัญเหมือนกันพอฝึกโจทย์แบบพอเออพอมั่นใจแล้วแล้วก็เริ่มจับเวลาข้อสอบเก่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หนูว่าทำตั้งแต่ปีห้าห้าจนถึงหกสามเลยก็ทำทำทำอะไรเงี้ยค่ะ
สมมติว่าน้องน้องซิ่วเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าหนึ่งปี
ใช่
แล้วก็จบ Math TCAS ที่เราพูดเนี่ยจบเรียนสรุปเนื้อหา wrap up เนื้อหาเนี่ยประมาณมิถุนาถูกไหมประมาณสามเดือนซึ่งจริงๆแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องแบบนี้ทุกคนก็ได้เนาะแล้วแต่คนบางคนอาจจะเร็วจะช้าเนาะก็
ใช่ ค่ะ
key หลักสำคัญก็คือว่าจบเนื้อหาให้เร็วก่อนบางคนคิดว่าพอจบเสร็จต้องมาทำโจทย์แยกบท
อืม
แต่น้องซิ่วบอกไม่น้องซิ่วบอกว่าทำโจทย์รวมเลย
ค่ะ
เพราะว่าเรากลัวว่าการทำโจทย์รวมจะได้เห็นภาพรวมไปเลยว่ามันประยุกต์ใช้อะไรยังไงใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติไม่เข้าใจบทไหนจริงๆเนี่ย
ค่อยกลับไปทวน
ค่อยไปแยกบทอีกที
ค่ะ
แน่นอนว่าการทำโจทย์เนี่ยนอกจากทำได้แล้วอ่ะมันต้องทำให้ทันเนาะซึ่งคำถามหนึ่งที่พี่ก็ตอบใน
ใช่
ไอ จี มาเยอะนะแล้วพี่ก็พยายามตอบในมุมมองพี่นะแต่พี่คิดว่าน้องซิ่วอาจจะมีเทคนิคต่างจากพี่ก็ได้ก็คือเฮ้ยแล้วทำไงให้ speed ในการทำข้อสอบมันเร็วขึ้นอ่ะเออ
ก็ของหนูอะระหว่างฝึกอะไรเงี้ยคือแบบว่าตอนฝึกไปด้วยก็พยายามหาเวลาวิธีคิดที่แบบทำให้คิดเลขเร็วขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนสมมติเช่นแบบมีเลขสองจุดห้าเงี้ยแต่เราต้องไปคูณกันหลายๆตัวแล้วก็ลองเราจะรู้ว่าแบบมันสามารถเปลี่ยนเป็นสิบส่วนสี่ได้เงี้ยคือมันก็ตัดกันแล้วมันก็คิดง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อมีเทคนิคคิดเลขเนาะ
อืมหนูว่าคิดเลขสำคัญ
เทคนิคคิดเลขเออนี่น่าสนใจ เนื่องจากว่าข้อสอบเลขสามัญเนี่ยเราได้เต็มร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำถามคือว่าพอปีนี้เนี่ยมันกลับมามี choice ส่วนหนึ่งเติมคำส่วนหนึ่งเนี่ย เราบริหารเวลาในการทำข้อสอบเลขสามัญไง
ก็อันแรกเลยหนูอะตั้งนาฬิกาไว้ให้มันเร็วกว่าเวลาหมดอะห้านาทีเพราะว่าเผื่อไว้อะเวลาสมมติเรามองนาฬิกาแล้วแบบเออมันใกล้หมดแล้วนะแต่เราอะจะรู้ในใจว่ามีห้านาทีเราต้องรีบฝนแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าฝนถ้าฝนไม่ทันมันก็คือพลาดไปเลยถูกไหมคะแล้วก็อีกอันก็คือตอนหนูทำข้อสอบอะหนูจะเลือกทำ choice ก่อนประมาณห้า ห้าถึงสิบข้ออะไรประมาณเนี้ยเรื่องเนื้อหาที่เราแบบมั่นใจสุดแล้วเออเรามั่นแบบแม่นอันนี้สุดแล้วก็ทำไปก่อนหมายว่าเป็นการ warm คิดเลขถ้าสมมติเราคิดเลขผิดอะก็คือจะคิดเลขผิดแค่ตรงนั้นแบบแค่ตรง choice อะไรเงี้ยแล้ว แล้วค่อยเราไปแล้วเราอะค่อยไปทำข้างหลังที่เป็นเติมคำแล้วก็พยายามแบบว่าทำเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับมาเช็คเติมคำอีกรอบเพราะว่าไอ้เติมคำอะมันมีสัดส่วนที่คะแนนที่เยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ย
ปกติหลายคนชอบถามกันว่าจะทำ choice ก่อนหรือเติมคำก่อน เราเลือกทำ choice ก่อน
choice ก่อน
แต่ด้วยเหตุผลที่ว่า เราคิดว่าสมมติว่าเราพอรู้ตัวใช่ไหมครับว่าเราเครื่องร้อนช้าอย่างงี้ป่ะ
ค่ะ
กลัวว่าเครื่องร้อนช้า warm up อ่า warm warm เครื่อง
อาจจะแบบแบบวิตกนิดหน่อยตอนนั้นก็เลยแบบไม่แบบคุมสติไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือถ้าสมมติตอนนั้นพลาดก็คือพลาดไปที่
อ่า
choice ก่อนอะไรเงี้ย
อ่าก็คือพูดง่ายยอมยอมเสียห้าข้อแรกเพื่อหนึ่ง warm เครื่อง
อืม
สองพลาดก็พลาดคะแนนน้อยคำถามยอดฮิต
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าข้อนี้จะตัดใจตัดใจมันพูดลำบากเนาะเหมือนเราชอบใครสักคนตัดใจลำบากเนาะใช่ป่ะเหมือนข้อนี้
อืม ค่ะ
จะได้แล้วอะ
อ่า
แต่ยังไม่ได้อะอะไรที่บอกว่าตัดละ
ก็มารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ไม่ก็มาผิดทางแน่ๆอะไรเงี้ยแบบมันถ้าคิดต่อไปเปลี่ยนใหม่มันก็เสียเวลาก็เปลี่ยนเลย
อืม เราเราเราใช้เรื่องเวลาไหมครับเป็นตัวตัดสินใจไหม
ไม่อะหนูไม่ได้ขนาดนั้นว่าแบบเออข้อนี้ติดเกินไปแล้วนะค่อยย้ายอะไรเงี้ยไม่อะค่ะคือแบบหนึ่งแบบรู้สึกไม่เอาข้อนี้ไม่ไหวออกก่อนละกันไปก่อนไปก่อน
ซึ่งตรงนี้ตรงนี้สมมติว่าน้องซิ่วก็ควรได้มาจากการที่ฝึกทำโจทย์
แบบ
จนจนพอรู้แล้วว่าประมาณไหนควรข้ามถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
สุดท้ายก่อนจะจบเนาะอยากให้น้องซิ่วลองทิ้งท้ายว่าถ้าสมมติว่าเราจะฝากอะไรให้กับรุ่นถัดไปไม่ว่าจะเป็นกำลังใจข้อคิดหรือข้อควรระวังก็ได้นะอะไรก็ได้อันนี้ฟรีฟรีเลย free topic เลยค่ะ
ก็อยากฝากมุมมองในการมุมมองต่อการเรียนของเราอะไรเงี้ยคืออยากให้เราเหมือนว่า รู้คุณค่าเห็นคุณค่าแบบการเรียนรู้ในแต่ละวันมากกว่าไปโฟกัสผลลัพธ์ในวันสอบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า หนูว่าระหว่างทางมันสำคัญพอๆกับจุดหมายเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราเหมือนว่าเราสามารถแบบภูมิใจในแต่ละวันแล้วก็จะมีความสุขในการเตรียมตัวในแต่ละวันนะคะไม่ทุกข์จนเกินไปด้วย
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณน้องซิ่วนะครับแล้วก็ขอให้เป็นคุณหมอที่ประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ระหว่างฝึกอะมันจะมีแบบมุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะข้อนี้เราคิดนานไปนะเราต้องหาวิธีที่เร็วแบบอาจจะถามเพื่อนไม่ก็ดูจากตอนที่แบบพี่เขาเฉลยอะไรเงี้ยก็ลองดูว่าแบบเออวิธีใครเร็วกว่าแล้วก็ลองเอามาฝึกเองอะไรเงี้ยค่ะ